ค่ะ
เอาละครับคำถามต่อไปนะครับเป็นคำถามจากคุณผู้ชายครับถามว่าผู้ชายเนี่ยสามารถฝึกการแบ่งการหลั่งน้ำอสุจิได้หรือไม่ฟังให้ดีนะฮะจากครั้งที่1เป็น2เป็น3ได้หรือเปล่าโสมและเขากวางอ่อนมีส่วนเสริมสมรรถนะจริงหรือไม่
ผมคิดว่าพวกยาโสมเสริมอะไรพวกนี้เนี่ยมันทำให้มันบำรุงร่างกายโดยส่วนรวม
อืม
นะมากกว่าโสมที่มีประโยชน์แน่เพราะถ้าไม่งั้นมันก็ไม่ขายมาถึงทุกวันนี้
เป็นพันๆปีนะฮะ
นะครับใช่ฮะเพราะถ้า เคยมีโสมพันปีนะใช่ไหมฮะเขาก็พูดถึงซึ่ง ก็ บำรุงร่างกายโดยทั่วๆไป
ครับ
นะครับมากกว่าที่จะบำรุงเฉพาะที่
ครับ
นะครับทีนี้ถามว่าการแบ่งการหลั่งนี่จริงๆมันไม่แบ่ง
แล้วเขา
มันหลั่งของมันเอง นะครับแล้วก็เนื่องจากผู้ชายบางคนเนี่ยมีอะไร
คุณ
มีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่ว่าอวัยวะสามารถจะแข็งขึ้นมาได้อีก
คุณหมอเข้าใจไหมเขาบอกแบ่งการหลั่งมันผมไม่เข้าใจเนี่ย1
หลังจากมีการหลั่ง
2 3เป็นยังไงแบ่งการหลั่งน้ำอสุจิ
คิดว่า ไม่น่าจะทำอย่างนั้นได้นะฮะ
นั่นน่ะสิ
คืออันนี้ผมอาจจะไม่คุ้นเคยมากนะครับแต่หมายความว่าความหมายก็คือว่าเขาอยากจะมีเพศสัมพันธ์มีการหลั่งหลายๆครั้ง
อืม
มีก๊อก1ก๊อก2อะไร
ครับฮะอะไรบอกว่าเป็นก้อนหนึ่งก้อนสองจริงๆแล้วมันเป็นการหลั่งแต่ละครั้งเมื่อเสร็จสิ้น
แล้วก็
แล้วก็มาเริ่มกันใหม่
นั่นผมก็คิดอย่างนั้น
อา
นะมันเริ่มกันใหม่
ไอ้นี่เหมือนผมฟังดูเหมือนเขาจะ
แล้วก็บางคนมีพรสวรรค์จริงๆ สามารถเริ่มกันใหม่ได้หลายๆครั้ง
อืม
นะครับสองครั้ง
อ๋อ
หมายถึงขึ้นต้นได้เร็ว
สามครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเด็กวัยรุ่นเนี่ยลองถามสิ
อืม
ครั้งแรกๆสุดเนี่ย จะได้หลายครั้งเลย
เมื่อตอนเริ่มต้น
แต่ตอนแรกพอวันหลังเป็นอีกทีกับคนเดิมเนี่ยอาจจะไม่ได้หลายครั้งแล้ว <laughs> ต้องมากับคนใหม่อาจจะมีหลายครั้งเพราะมันอยู่ที่ความรู้สึกมันสั่งโดย
องค์ประกอบใช่ใช่จิต
อืม
สมอง
เรื่องจิตเรื่องของจิต
สมองสั่งให้มันแข็งหรือไม่แข็งนะครับแล้วก็พอหลังมันก็คือหลังหมด
ครับ
นะครับ
อือฮึ
นะ
เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องโสมนะฮะแต่นี้เขาถามมาด้วยว่าเขากวางอ่อน
ก็คงเป็นประเภทเดียวกันนะฮะผมยอมรับว่าเรื่องนี้ผมไม่คุ้น
อ๋อไม่เชี่ยวชาญแต่ผมเดาคือเขากวางเนี่ยมันก็คงคล้ายๆเขาบอกเส้นผมหรือเล็บไอ้อย่างนี้มันจะมีธาตุหรือมีสารอาหารช่วยเสริม
ค่ะ
ผมมองว่าพวกนี้เป็นเรื่องทางจิตวิทยามากกว่านะครับเพราะสารพวกนี้เป็นสารที่บำรุงร่างกายโดยส่วนรวมทั่วๆไปนะฮะมันจะมีฮอร์โมนอะไรบางอย่างผสมอยู่หรือว่ามีพวกเกลือแร่วิตามินบางอย่างผสมอยู่
อ๋อครับ
และเป็นการบำรุงร่างกาย
อืม
คือความเป็นไปได้มี
ครับ
ค่ะ
แต่จะฟันธงไปเลยก็ไม่แน่ชัด
ไม่ ยาก
ครับเอาสรุปว่าผู้ถามคนนี้ผมคิดว่าเขาคงอยากจะเป็นนักรักที่เลื่องชื่อ นะฮะเปิดได้หลายก๊อกเนี่ยเขาบอก1 2 3เขาคงถามว่าจะทำอย่างไรดีให้เขาเนี่ยมีสมรรถนะทางเพศที่เรียกว่า
ผมเคยคุย
อึดแข็งแกร่งอะไรก็แล้วแต่
กับคนไข้นะฮะ
ครับ
ในเรื่องนี้เราคนไข้กามโรคนะครับ เขาก็บอกว่าพอหลังมาปุ๊บเนี่ยแล้วเขาก็หยุดคิด นะฮะ
หยุดคิด
แต่หยุดหมายก็ว่า หยุดชะงักแล้วก็หยุดคิดเพื่อจะให้มันเล็กให้มันขนาดมันเล็กลง
เออ
นะครับแล้วก็ไม่ได้หลั่งให้หมดนะครับ
อ๋อ
ก็สามารถ
อืม
จะทำให้
คือใช้จิตบังคับ
ใช้จิตบังคับแต่อาจจะทำได้แต่ว่าจริงๆแล้วเราพอถึงจุดนั้นแล้วส่วนใหญ่คน900และ90กว่าเนี่ยมันหยุดไม่ได้แล้ว
อ่าครับ มันตอนนั้นมันสนุก
อืม
นะฮะมันเขาเรียกไคลแม็กซ์นะฮะมันหยุดไม่ได้แล้ว
มันสุขมันก็เอาปล่อยไปแล้วเข้าใจแล้ว
ถ้าใครหยุดได้นี่ก็ถือว่าก็ต้องคุมต้องฝึกตัวเองพอสมควร
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการเขาไม่ทำกันอย่างนั้นหรอกเขาปล่อยหมดไปเลย และเพื่อจะไม่เครียด
อ่าครับจริงจริง
นะครับแล้วพอถึงจุดหนึ่งก็เริ่มกันใหม่
เริ่มกันใหม่
แต่ก็สามารถเริ่มกันใหม่ได้ง่ายเลยโดยที่ว่าทั้งคู่ช่วยกัน นะครับไม่ใช่ผู้ชายปลุกปั่นอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ
ฝึกฝัน
ฉันอย่าไปยุ่งฉันจะนอนพวกนี้พอพูดแค่ว่าฉันจะนอนเนี่ยมันความรู้สึกมันไม่มีละ
อ่าใช่ใช่ใช่มันไม่มีอารมณ์ร่วม
นะครับ ใช่นี่แสดงว่าทำบ่อยนะฮะ
เอ้ย แต่พังไปไม่เมื่อผมได้ยินเขาเล่ามาบ่อย
ครับ